แล้วก็ไหนๆอยู่กับข่าวต่างประเทศนะฮะมาดูอีกมุมหนึ่ง ที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นต้องขึ้นป้ายเตือนภัย ให้เฝ้าระวังโลมาตัวหนึ่งเพราะว่ามันมีนิสัยค่อนข้างจะดุ กัดคนที่มาว่ายน้ำตอนนี้กัดไปแล้วสิบแปดคน นี่นะฮะโลมาตัวนี้นะอยู่แถวอ่าว มิซูชิมะใกล้กับเมืองซูรุกะจังหวัดฟุกุอินะฮะ นี่นะครับโลมานี้นะครับว่ายน้ำวนเวียนอยู่ในพื้นที่แถวนี้ล่าสุดกัดผู้ชายอายุห้าสิบห้าที่กำลังว่ายน้ำอยู่ใกล้ๆกับชายหาดนี่นะฮะ โลมาเข้ามากัด ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งก็กัดผู้หญิงอายุสี่สิบที่มาว่ายน้ำแถวนี้เหมือนกันนะครับ จนกระทั่งเขารวบรวมการเกิดเหตุมาปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วสิบแปดครั้ง นี่จนต้องมีการขึ้นป้ายให้ระวังโลมา จะมากัด นี่นะฮะ แล้วก็มีการแจกแผ่นพับเตือนภัยให้กับนักท่องเที่ยว ต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่ปล่อยคลื่นเสียงที่โลมาไม่ชอบเพื่อที่จะไล่โลมาออกไป แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านทะเลนะฮะเขาบอกว่าเออโลมาที่เข้ามากัดเนี่ย มันเขาดูแล้วเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าโลมา เป็นเพราะว่าโลมาตัวนี้เนี่ยมันถูกแยกออกจากฝูงมา แล้วก็เหมือนเขาอยู่ตัวคนเดียว ก็เลยอยากจะหาเพื่อนเล่น
อ๋อขี้เล่น
เออที่เล่น
เพราะปกติโลมาไม่ค่อยกัดคนนะ
ใช่
เออมันกัดหรือเปล่าหรือมันมันขบหรือมันต้องการจะเล่นด้วย
เขาบอกว่าแต่ด้วยความที่ตัวมันใหญ่ ใช้เวลามันเข้ามาเล่นเนี่ยเออเอาปากมาชนมาขบเนี่ย มันก็มันเหมือนกับมันกัดอ่ะ เออคนก็อาจจะตกใจ
อืม
นี่เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญด้านทะเลเขาบอกโลมามันไม่สัตว์ดุร้าย
อืม
มันหลงฝูงมาเหลือตัวเดียวเนี่ยพอเห็นคนมันก็อาจจะอยากจะเข้ามาเล่นก็ได้ใช่แต่ด้วยความที่แหมตัวมันใหญ่อ่ะมีจมูกยาวๆมีฟันอย่างเงี้ยบางทีมากัดมาขบเรา
เออ ใช่
จริงๆเขาต้องการจะหยอกไม่ใช่มากัดให้เราเจ็บ แต่แต่แต่ดูฟันมันก็คมดูแหลมๆเหมือนกันนะ
ใช่ แต่มันฟันมัน แหลมเล็กไง
ใช่
ถ้ามันเล่นด้วยการใช้ปากงับขบอ่ะโอ้โห บาดเจ็บได้อ่ะ
หลงฝูงมาตัวหนึ่ง
ใช่
นี่ฮะ
ท่านผู้ชมว่าเมื่อวานนี้ก็มีข่าวที่ผู้สูงอายุที่สุดในโลกนะครับชาวสเปนนะคุณคุณทวดชาวสเปนอายุหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีก็ได้จากโลกนี้ไปนะครับ ก็ปรากฏว่าคนที่อายุ สูงที่สุดในโลกตามมาตอนนี้ก็ถือว่าครองแชมป์ก็คืออายุหนึ่งร้อยสิบหกปี
อ๋อ
น้อยกว่าหนึ่งปี
ครับ
นะครับหนึ่งร้อยสิบหกปี ซึ่งก็เป็นคนญี่ปุ่นนะ เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ คือ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ มีผู้สูงอายุครบหนึ่งร้อยปี แต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับ เกินหนึ่งร้อยปีเนี่ยนะฮะ เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คนเพิ่มขึ้นเป็นพันท่านผู้ชมฮะ
อืม
แล้วก็เป็นผู้หญิงสัดส่วนใหญ่ เป็นผู้หญิงเนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือเป็นผู้ชาย กระทรวงกิจการภายในญี่ปุ่นบอกว่าสัดส่วนผู้สูงอายุในญี่ปุ่นนั้นสูงเป็นประวัติการณ์คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้า ของประชากรญี่ปุ่นทั้งประเทศพูดง่ายๆว่า เอ่อ ร้อยคน มีคนสูงอายุถึงเกือบ สามสิบ คน และก็เป็นอัตราที่สูงที่สุดในโลก ขณะที่ญี่ปุ่นยังเผชิญกับอัตราการเกิดและจำนวนแรงงานที่ลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อรับมือกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานและด้วยความหวังที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ซบเซา รัฐบาลญี่ปุ่นได้สนับสนุนให้ผู้สูงอายุและคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านนะมากขึ้นให้กลับเข้ามาทำงานอีกครั้งในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาครับแต่นโยบายนี้ได้ผลในระยะหนึ่งเท่านั้นเพราะปัจจุบันพบว่ามีแรงงานสูงอายุมากถึง เก้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่น คนซึ่งเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตลอด สิบเก้า ปีนะครับ คือนับวันนับปี แรงงานผู้สูงอายุของญี่ปุ่นก็มากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็การเกิด ต่ำการตายต่ำเด็กเกิดน้อยผู้สูงอายุมาก นี่แล้วก็ไม่ได้มีแค่ญี่ปุ่นที่เดียวนะครับ มีอยู่ที่จีนด้วยเกาหลีใต้ด้วยไต้หวันด้วยนะครับ
อืม
สิงคโปร์ด้วยบ้านเราก็เป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะฮะ ก็ย้ำว่าหลังจากที่คุณทวดชาวสเปนเสียชีวิตไปด้วยวัยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีนะครับรองลงมาก็คือเอ่อหนึ่งร้อยสิบหกปีเป็นคน ญี่ปุ่น
เออ
นะเป็นคนญี่ปุ่น หนึ่งร้อยสิบหกปีหนึ่งร้อยสี่สิบแปดวันชื่อฟูสะทัตสึมินะฮะ ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะฮะ
ร้อยสิบหกปี
ใช่ฮะโอ้โห คนที่นั่งอยู่เนี่ยนะ
อืม
เห็นไหมร้อยสิบหกปี นี่ happy birthday นะ ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะฮะ
นี่นี่ แต่เราดูจากเอ่อ คุณผู้หญิงชาวสเปนที่เสียชีวิตไปที่ร้อยสิบเจ็ดเนี่ย ดูเหมือนว่าคนอายุร้อยสิบเจ็ดจะจะดูแข็งแรงกว่านะ
เออใช่ใช่
ใช่ไหม ดูแข็งแรงกว่า
นี่ร้อยสิบเจ็ด
อ่า
จากไปแล้วนะฮะ
จากไปแล้ว ฉะนั้นสถิติก็เป็นร้อยสิบหกนะฮะ
เออ ท่านผู้ชมว่ามีกฎระเบียบในประเทศเพื่อนบ้านเรามาบอกกันนะฮะที่ประเทศลาว
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะนครหลวงเวียงจันทร์เขามีหนังสือแจ้งผู้ประกอบการนะครับจำหน่ายพระพุทธรูปวัตถุมงคลในเวียงจันทร์เรื่องห้ามนำเข้าพระพุทธรูปและวัตถุมงคลจากต่างประเทศ
อืม
นะครับเข้าไปบูชาหรือว่าเข้าไปจำหน่ายในเวียงจันทร์เป็นอันขาด นะฮะเพื่อให้การควบคุมติดตามตรวจตราการนำเข้าพระพุทธรูปและวัตถุมงคลจากต่างประเทศเข้ามาจำหน่ายในนครหลวงเวียงจันทร์และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ปกปักรักษา ส่งเสริมรูปแบบศิลปะลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธรูปและวัตถุมงคลของลาวซึ่งก็คือเอ่อของชาติให้มีความยั่งยืนไปถึงรุ่นลูกหลานนะครับ ก็แจ้งให้ทราบว่า เอ่อห้ามนำพระพุทธรูปนะฮะเข้ามาใน เวียงจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลนิติบุคคลที่มีจุดประสงค์จะขออนุญาตนำเข้าพระพุทธรูปและวัตถุมงคลจากต่างประเทศต้องไปขอแบบฟอร์มนำเข้าจากแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวเวียงจันทร์ก่อนต้องยื่นเอกสารขอนำเข้าอย่างช้าที่สุดสองอาทิตย์ก่อนนะครับก่อนกำหนดนำเข้าจริงฮะ ถ้าไม่ปฏิบัติตามจะไม่พิจารณาเอกสารนะครับ นี่ ห้ามนำเข้าพระพุทธรูปและวัตถุมงคลจากต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้ามนำเข้าพระพุทธรูปและวัตถุมงคลจากต่างประเทศที่มีภาษาและสัญลักษณ์ที่ไม่ถูกต้อง นะครับห้ามมีพฤติกรรมอื่นๆที่เป็นการละเมิดระเบียบกฎหมายของสปป.ลาว ถ้าใครฝ่าฝืน มีโทษอบรมครั้งที่หนึ่งปรับเป็นเงิน สามถึงห้า ล้านกีบ นะอบรมครั้งที่สองจะปรับเป็นเงิน ห้าถึงสิบ ล้านกีบ
เออ
ถ้าจับได้อีกอบรมครั้งที่สามจะปรับเป็นเงิน สิบถึงสิบห้า ล้านกีบนะครับ นี่ ห้ามนำพระพุทธรูปไปโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ
อืมอืม
เขาจะสงวนรูปแบบของเขา อันนี้ก็แจ้งให้ทราบฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ